สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมารับเหรียญกับเพื่อนๆ Fc ของเรานะครับที่ต้องการให้ Siam Channel นั้นเดินทางไปรับกับมือและจ่ายตังกับมือด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นนะครับอยู่ที่อำเภอเสลภูมินะครับวันนี้เราจะเดินทางไปนะครับได้ข่าวว่ามีทั้งเหรียญครุฑและก็เหรียญต่างประเทศด้วยนะครับและมีอีกหลายเหรียญเลยนะครับเราจึงเดินทางมาเองเลยนะครับแล้วมาจ่ายเงินสดๆกับเพื่อนๆนะฮะ Fc ของเราครับวันนี้เรามาลุ้นกันครับว่านะครับเพื่อนๆนะฮะนักสะสมของเรานะครับ Fc ของเราจะมีอะไรขายให้กับ Siam Channel เดี๋ยว Siam Channel จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆนักสะสมดูกันครับในช่วงนี้ครับเราพร้อมที่จะเดินทางแล้วเราไปชมกันเลยเลยครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆครับดูท่าทางแล้วนะครับผมน่าจะหลงทางเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับโทรถามก่อนนะครับผมขับรถออกมาจากเมืองเสเนี่ย นะครับนานพอสมควรนะครับหลายกิโลเลย ถามก่อนนะครับขออนุญาตนะฮะ โทรสอบถามเพื่อนๆก่อน
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับผม
พี่ผมผมมาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ครับผมอยู่หน้าบ้านบ้านโนนสวรรค์นะครับเป็นป้ายใหญ่ๆตอนนี้ถึงหรือยังครับ
โอ้มันนอนพี่มาตั้งแต่ปวดท้องหรือไปอ่ะ
ผมมาจากอำเภอเสครับอำเภอเสลภูมิ
พี่ต้องย้อนมาครับพี่ต้องย้อนครับขึ้นมาครับ
โอ้ผมเลยบอกครับ
เลยครับ
อืมผมสิเลี้ยวมองไหนนอที่นี่
มาได้แซงเนี่ยบ่ครับ
แมนครับไอ้ตำบลหน้าแซงครับอำเภอเสลภูมิ
หลายกิโลยังไงเหรียญบ้างครับ
แมนครับแมนครับ
ที่พี่ตรงขึ้นมาอีกมาจะ สามกิโลครับเดี๋ยวผมออกไปรับครับผม
ครับครับสวัสดีครับ เกือบไปแล้วครับนึกว่าเลยมาแล้วนะฮะแต่จริงๆยังไม่ถึงนะฮะอีกนิดนึงนะครับอ่ะเราไปต่อครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับบ้านคุณพี่แล้วนะครับขอสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงครับฝนตกไหมครับวันนี้มากับฟ้ากับฝนด้วยนะครับ
ก็ตกเรื่อยๆครับทุกมื้อครับ
ครับ โอ้นะครับ
ครับ
ฝนตกอยู่เป็นบ่ครับดำหน้าแล้วหรอบ่ครับ
แม่นครับ เรียบร้อยเบิดแล้วครับ
ไหนไหนไหนครับเหรียญที่ที่ว่าจะให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
นี่ครับเหรียญครับ
นี่ครับเพื่อนๆครับเป็นเป็นเหรียญของคุณพี่นะครับ คุณพี่บอกว่าเหรียญเหรียญแบบนี้นี่เอาไปโยนเหรียญเดียว
ครับ
บ่หัวมันมีราคาไหมครับ
แม่นแม่นครับ
โอ้แต่กี้เอาไปโยนเหรียญหลายบ่ครับหลายบ่
ก็หลายเติบอยู่ครับ
เออนะครับ
ครับ
นี่บางบางคนไม่รู้ว่าเหรียญต่างประเทศแบบนี้มีราคาที่เป็นหัวหนามนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมซื้อกับคุณพี่แน่นอนเดี๋ยวผมดูก่อนเนาะว่าแท้หรือเปล่าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ถ้าไม่แท้ก็ขออนุญาตขอฟรีนะครับจะไปศึกษา
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อนครับนะฮะ แต่ว่าผมดูมาแล้วก็ นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเหรียญเป็นเหรียญที่เป็นหัวหนามแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่มีราคานะครับอย่า อย่าเอาไปใช้เล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมีราคานะครับถ้าเป็นเหรียญตัวอย่างผมซื้อเป็นหมื่นนะครับแต่นี้แต่นี้ของคุณพี่เป็นเหรียญแบบธรรมดานะครับไม่ไม่ใช่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างจะมีภาษาอังกฤษนะฮะอยู่ด้านบนนะฮะอยู่ด้านบนบนเหรียญนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีภาษาอังกฤษอยู่ด้านบนนี่นะครับประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเอาไปขายที่อื่นนะฮะมาขายให้เราได้ ผมซื้อเป็นหมื่นนะฮะถ้าถ้าเกิดว่ามีภาษาอังกฤษอยู่ด้านบนสุดนะครับนะครับที่ที่แปลว่าเป็นตัวอย่างนะครับจะเป็นราคาแพงกว่าเหรียญธรรมดานะครับ เหรียญนี้ แถบวะเนาะ <laughs> เด็กเด็กคาเสียเวลาวะเนาะเมื่อนี้ปกติปกติไปเห็นอย่างก็ไปซื้อของปลาบ่ครับ
แม่นหาไปหาของป่าครับ
หาของปลาขาย
มามาขายครับ
โอ้มื่อนี้ก็ทึ่งเอาเหรียญเอาอย่างมาขายเป็นรายได้เนาะมื่อนี้เนาะ นะครับ แท้ครับพี่ครับยินดีด้วยนะครับของแท้ครับของแท้ครับเป็นเหรียญแท้ครับของคุณพี่นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับนี่นี่เหรียญหนึ่งนะฮะแล้วก็นี่ฮะเหรียญแบบนี้นะครับผมก็ซื้ออยู่นะครับเพื่อนซื้อจำนวนมากนะครับใครมีก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่ฮะ นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่หกแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับเป็นเป็นเป็นช้างสามเศียรแบบนี้เหรียญนี้ผมแนะนำนิดนึงคุณพี่ไปล้างใช่ไหมครับ จริงๆแล้วถ้าล้างแบบนี้นี่เหรียญราคาจะหล่นทันทีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับจึงแนะนำเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญช้างแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับอย่าล้างเหรียญนะฮะนะฮะอย่างเงี้ยฮะอย่าล้างนะครับรู้สึกว่าคุณพี่ใช้ซันไลท์ใช่ไหมครับหรืออะไรฮะ
เอาซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศไปล้างนะครับผิดระบบเลย นะครับต้องบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วนักสะสมที่ที่เป็นเพจรับซื้ออย่างเราเนี่ยนะฮะเราจะมีน้ำยาล้าง ซึ่งน้ำยาเนี่ยเราสั่งจากฝรั่งเศสในอเมริกานะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ล้างแบบถามว่าล้างได้ไหมแล้วสวยไหมสวยครับแต่ว่า จะไม่มีราคาเท่ากับที่ยังไม่ล้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับอย่าล้างเหรียญนะฮะถ้าเหรียญของท่านเป็นของแท้เนี่ยจะมีราคาแพงถ้าเกิดอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับแล้วก็ของคุณพี่ก็มีธนบัตรมาด้วยนะครับนี่ฮะธนบัตรที่คุณพี่ขายให้เรานะฮะมีเงินดอลลาร์ด้วยนะฮะวันนี้นะฮะไม่รู้ว่าแอบไป หาสาวๆที่ต่างประเทศหรือเปล่านะ <laughs> มีเงินดอลลาร์ติดมาด้วยก็รับแลกให้พี่ๆไปนะครับก็มีแบงค์ร้อยนะครับนี่ฮะ แบงค์แบงค์ร้อยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับคุณพี่ครับ นะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับถ้าท่านมีธนบัตรรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับอย่าเคลือบธนบัตรนะครับอย่าเคลือบนะฮะอย่าเคลือบนะครับเพื่อนๆถ้าถ้าเคลือบแบบนี้ราคาหล่นเลยนะครับหล่นมหาศาลด้วยไม่ใช่หล่นธรรมดานะครับจากราคาที่จะได้รับเนี่ยก็จะเป็นราคาหล่นเลยเนี่ยฮะนี่ของคุณพี่นะครับคุณพี่ครับขอขออนุญาตนิดนึงครับสอบถามพี่นิดนึงครับพี่ ดูช่อง Siam Channel มานานหรือยังครับ
ดูประมาณ หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนแล้วเป็นยังไงครับได้รับความรู้จาก Siam Channel บ้างไหมครับ
ก็ ก็มีครับมีเยอะเลย
มีเยอะเลยใช่ไหมครับเป็นยังไงครับวันนี้ทำไมถึงรู้ว่าผมซื้อแบบนี้เหรียญแบบนี้พี่ดูคลิปจบไหมฮะ
ก็ ก็ดูคลิปของพี่ดูไปเรื่อยๆดูจนจบครับ
ครับดูจนจบทุกคลิปไหมครับ
ครับผม
โอ้แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยไหมครับ
ครับผม
โอ้ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับคุณพี่ครับที่กดถูกใจให้นะครับพี่ครับขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตบอกบ้านหน่อยได้ไหมครับให้เพื่อนๆได้รู้ว่า Siam Channel นี่เดินทางมาแล้วก็มาซื้อกับคุณพี่จริงๆจริงๆเราซื้อเยอะนะครับเพื่อนๆซื้อกับคุณพี่มีเยอะมากนะครับไม่ไม่ใช่แค่เหรียญสองเหรียญนะฮะที่โชว์กันเห็นไหมครับเวลา Siam Channel ไปเนี่ยนะฮะผมก็จะซื้อประมาณนี้นะครับนะฮะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีพงมีพระด้วยนะฮะเนี่ยฮะมีเหรียญภูนันอะไรต่างๆนะครับ นี่ฮะพระอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอาหมดเลยนะครับวันนี้จ่ายหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับนี่ฮะนะครับถ้าถูกใจกันก็ขายกันเลยบางครั้งเป็นก้อนหินแบบนี้ผมก็ยังซื้อเลยถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยนะครับคุณพี่บอกว่าเอามาจากวัดเหรอครับ
ครับวัด
วัดที่จังหวัดไหนครับ
แถวกาญจนบุรี
กาญจนบุรีตรงนี้เนี่ยถ้าผมเดาเอานะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นขี้เหล็กไหล นะครับเนี่ยฮะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะผมก็เลย
ดูสวย
สนใจก็เลยเก็บนะครับไปบูชาแล้วก็ขอบคุณคุณพี่อีกครั้งหนึ่งที่ให้ ตะกรุดมาด้วยเป็นของ
หลวงปู่ทองมาครับ
หลวงปู่ทองมาเป็นญาติของหลวงปู่ทองมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่คุยกันนะฮะคุณพี่เขาเป็นญาติของหลวงปู่ทองมาครับพี่ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตสอบถามชื่อเล่นพี่นิดหนึ่งคุณพี่อะไรครับ
ชื่อนกครับ
พี่นกนะครับอยู่บ้านอะไรครับพี่
บ้านหนองยางครับ
บ้านหนองยางตำบล
หนองหลวงครับ
หนองหลวงอำเภอ
เสรภูมิครับ
จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ครับนี่คือนะครับอยู่ที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือบ้านหนองดง ตำบลหนองหลวงนะฮะ
หนองยางครับ
หนองยางบ้านหนองยางตำบลหนองหลวง
ครับ
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้เราเดินทางมาซื้อกับพี่นุกจริงๆพี่นุกได้รับตังค์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับที่เรารับซื้อนะครับ
ได้รับแล้วครับ
นี่นะครับนะครับขออย่างเดียวนะครับเพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญเก่าเหรียญโบราณธนบัตรโบราณนะฮะนะฮะพระโบราณอะไรต่างๆนะฮะ Siam Channel นะครับเปิดรับซื้อแบบไม่อั้นนะฮะขอให้เราโดนใจครับต้องยืนยันว่าผมไม่ใช่เซียนพระนะครับแต่ถ้าถูกใจผมซื้อเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ถูกใจก็ตัดสินใจซื้อกับพี่นุกเลยนะครับวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีนะฮะในส่วนของ เหรียญหรือธนบัตรเก่าๆแบบนี้นะครับอยากจะนำมาขายนะครับเหรียญครุฑหนึ่งบาทแบบนี้นะครับผมรับแบบไม่อั้นนะฮะ มีเป็นหมื่นเหรียญแสนเหรียญผมรับหมดเลยนะครับเอามาจำนวนมากครับเนื่องจากกระบวนการผลิตนั้นหลายร้อยล้านนะครับผมรับแบบไม่อั้นนะครับแล้วก็สองเหรียญนี้ผมรับแบบไม่อั้นนะฮะนี่ฮะที่เป็นหัวหนามแบบนี้ขอให้เป็นของแท้นะครับดูให้ดีก่อนนะครับแล้วก็เหรียญช้างสามเศียรแบบนี้นะครับที่ด้านหน้าเป็น ในหลวงรัชกาลที่หกผมรับแบบไม่อั้นนะครับต้องบอกเพื่อนๆไว้เลยนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะฮะอยากจะให้เราเดินทางไปหาเราก็ยินดีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะฮะสินค้าที่เราต้องการขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้ครับ นี่เป็น คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับคุณพี่ติดต่อมาที่ ไอ ดี นี้ใช่ไหมครับนะฮะนี่คือช่องทางที่พี่นกติดต่อมานะครับนี่ฮะนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางนะครับมีทั้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับอยากตอบสดพูดคุยสดกับ Siam Channel ไปที่ ไอ ดี แรกนะครับสยาม สี่สี่ เอฟ สี่ นั่นเองนะฮะติดต่อเรามาได้เรายินดีนะครับที่จะรับซื้อของเพื่อนๆนะครับถ้ามีจำนวนมากนั้นถ้าเกิดเราสนใจเราพร้อมที่จะเดินทางไปหาเพื่อนๆที่จังหวัดของท่านเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่นกนะครับพี่นกครับขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่นะครับติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราแล้วก็นำสิ่งดีๆนะครับมาขายให้เรานะครับขอกราบพระคุณที่เป็นอย่างสูงครับแล้วก็นะครับขอลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนนะฮะเรามาลุ้นกันใหม่นะครับว่า Siam Channel จะเดินทางไปที่จังหวัดไหนและใครจะเป็นผู้โชคดีครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ